านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายช่วงเวลาเล็กน้อยนี้อาตมาจะกล่าวกับท่านทั้งหลายถึง,เร,ง,ง, ộ, ง,ง,ง ộ, เรื่องลูกหนูโง่ลูกหนูโง่มฟังด้วยดีว่าลูกหนูโง่เรื่องลูกหนูโง่ด้วยดีในบัดนี้มันจะได้แก่กใหม่ไม่ต้องเล่าเรื่อง เชื่อก่อนให้เป็นที่ภาคใจกันเชื่อก่อนเขียนเป็นกรอนก็ได้นะว่าหน้าไก่อูลูกหนูว่าหน้ากลวนักหน้าแมวนวลน,น่ารักหน้าเลื่อมไซสแม่หนูว่า ลูกเอย๋ยอย่างโง่ไปที่น่ากลัวนั่นน่า,กาไก่ภัยไม่มีที่หน้ามนขาวนวลน,นั่นแหละร้ายเป็นความตายของพวกหนูรู้ไว้สินี่เป็นคำขอธรรมดาก็ว่า ลูกหนูมันมาบอกแม่หนูถึงเรื่องหน้าไก่อู้กำลังขันอยู่ด้วยว่ามันน่าตลัวนะที่นี้หน้าขาวๆนวลนๆนนมนมๆคือหน้าแมวมันไม่รู้จักแมวมันมาบอกแม่มว่าหน้าแมวนวลน,น่ารักหน้าเลื่อมใสท,ที่แม่หนูก็บอกลูกหนูว่าอย่างโง่ไ้ ไอ้ที่หน้ากลัวนั่นมันน่าไก่ไม่มีอันตรายอะไรที่หน้ามวนขาวนวลนั่นแหละร้ายมันเป็นความตายของพวกแกที่แม่หนูก็บอกลูกหนูนีทานเรื่องนี้เราเรียกว่าเรื่องลูกหนูโง่ทีนี้ก็จะได้ดูกันต่อไปว่าไอ้ลูกหนูโง่น่ะมันได้กคบใครมันได้ก่บใครเรา ทั้งหมดทั้งโลกเลยกำลังเป็นลูกหนูโง่หรือเปล่าถ้าเราทั้งโลกเนี่ยกำลังไปกลัวไอสิ่งที่ไม่มีอันตรายแล้วไม่กลัวสิ่งที่เป็นอันตรายเราทุกคนก็คือลูกหนูโง่รวมทั้งท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนด้วยก็กำลังเป็นลูกหนูโง่อะไระอที่วามนุษย์เราไม่กลัวที่มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ไปจากอยากจะระบุถึงสิ่งที่มันกำลังทำอันตรายโลกอยู่นั่นเองเราเรียกมันว่าวัตถุนิยมวัตถุนิยมวัตถุนิยมคือความโง่หลงบูชาวัตถุเอาวัตถุเป็นหลักไปหมดเลยคนโง่พวกวัตถุนิยมเนี่ยเขาเอาวัตถุนิยมเป็นหลัก ในการเรียนอะไรเขาก็มองแต่วัตถุเขาเป็นวัตวัตถุเป็นหลักในการรู้อะไรเขาก็รู้แต่เฉพาะเกี่ยวกับวัตถุเอาวัตถุเป็นหลักเมื่อเขาจะปฏิบัติเพื่อผลอย่างใดเขาก็เอาวัตถุเอเป็นหลักเกณฑ์ <c oughs> <c oughs> และเมื่อได้ผลจะเอาผลก็เอาผลวัตถุเป็นหลักเนี่ยเรียกว่าวัตถุนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวัตถุเป็นผลที่พึงปรารถนาได้แก่ความสุขสขนุกสนานอร่อยอร่อยทางวัตถุซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาแะละเรียกว่าวัตถุนิยมเป็นผลฝ่ายวัตถุมาจากความรู้และการปฏิบัติที่เอาวัตถุเป็นหลักคำว่าวัตถุนิยมมันรวมไปหมดแล้ะ วัตถุทั้งหลายเอามาใช้เป็นหลักในการาศึกษาในการปฏิบัติแต่ในที่สุดก็เอามาเป็นผลของการปฏิบัติไอที่เป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องเรียนเรื่องรู้ไม่สําคัญมันไม่ทําอันตรายใครแต่พอเอามาเป็นของสูงสุดบูชาลหลงไหลกันนักเป็นธาตุของรสอร่อยที่เกิดจากวัตถุคือเรื่องทางเนื้อหนังที่เราเรียกกันว่ากามารมณ์นั่นแหละ คือวัตถุนิยมแล้วมันทำอะไรแกเราก็คอดยดูใหดีมันเป็นสิ่งที่ให้เกิดกิเลสก็ทำอันตรายคนจนหมดความเป็นคนคนก็ไม่กลัวเหมือนกับลูกหนูโง่ตัวนั้นมันไม่กลัวหน้าแมวซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะมันสวยงามยั่วยวน อในส่วนหน้ากายที่มันน่ากลัวนั่นอ่ะมันไม่มีอันตรายอะไรไอ้อออลูกหนูโง่มันกลับกลัวเนี่ยเหมือนกับคนสมัยนี้ถ้าธรรมะหรือธรรมะนิยมมันกลับกลัวเกลียดจะซ้าไปแต่ถ้าเป็นวัตถุนิยมอันสวยงามหอมหวนนิ่มนวลอร่อยมันกลับกล้าหาแล้วมันก็เข้าไปหามันก็ลูกหนูเข้าไปหาแมว เพราะแมวมันมีหน้าตาที่น่ารักแล้วก็ได้เป็นเหยื่อแมวเช่ <c oughs> นเดียวกับคนในโลกทั้งหมดเวลานี้ยมันเข้าไปหาวัตถุนิยมซึ่งเป็นเหมือนแมวแล้วมันก็ตายคือมันเป็นธาตุของวัตถุนิยมลุ่มหลงในวัตถุนิยมไม่จนไม่มีศีลธรรม <c oughs> <c oughs> มีแต่กิเลสแล้วมันก็ฆ่าตัวเองมันก็ฆ่าผู้อื่นมันก็ฆ่ากันได้ทั้งโลก เพราะอำนาจของการที่หลงวัตถุนิยมเดี๋ยวนี้คิดดูโรงงานอุตสาหากรรมเต็มไปทั้งโลกโรงงานอุตสาหากรรมนั่นผิดแต่ของหลวงโลกทั้งนั้นแม้จะผิดอาวุธสงครามมันก็ไม่จำเป็นจะต้องผลิดขึ้นมาเพราะมันผิดขึ้นมาสำหรับฆ่ามนุษย์โรงงานอุตสาหากรรมมันผลิตอะไร ได้เหมือนกับอำนาจปาฏิหาริย์ติดของสวยงามเต็มไปทั้งโลกทุกคนหามาบำรุงบำเรอกิเลสตัณหาของตนเองสวยงามทางตา,งท,างทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวกายทางอะไรต่างๆเมื่อก่อนนี้ไม่มีคิดดูเถอะสมัยคุณป่าน้นยยิ่งไม่มีสมัยเมื่อสี่ห้าร้ปีมานี้ก็ไม่ค่อยมีอุตสาหกรรมปิดเครื่องสำอาง ผิดเครื่องย่อเยือนผิดเครื่องส่งเสริมกิเลสตัณหาเดี๋ยวนี้อาหารการกินก็ส่งเสริมกิเลสตัณหาเครื่องนุ่งห่มก็ส่งเสริมกิเลสตัณหาที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้ส้อยก็ส่งเสริมกิเลสตัณหาแม้แต่ยารักษาโรคก็กลายเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสตัณหาหรือให้โอกาสแก่กิเลสตัณหาหรือว่าช่วยปกปิดไอความเลวร้ายของกิเลสตัณหา เนี่ยสิ่งที่เคยมีประโยชน์บริสุทธิ์กลายเป็นเลวร้ายไปหมดเพราะว่าไปหลงมันนี่เรียกว่าลูกหนูโง่ไปหลงในวัตถุนิยมสิ่งที่ทำลายโลกทำลายมนุษย์นั่นกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์บูชาคือที่กำลังบูชาวัตถุนิยมบูชาปัจจัยที่ส่งเสริมกิเลสตัณหา จะทำลายมนุษย์ให้สูญเสียความเป็นมนุษย์มันไม่มีความเป็นมนุษย์มีแต่สัตว์อันธพาลตามสัญชาตญาณอย่างสัตว์ก็ไม่รู้จักละอายนั่นคือวัตถุนิยมที่ลูกหนูโง่หลงไปบูชาเห็นว่าหน้าไก่หน้าเกลียดหน้าแมวน้น่ารักลูกหนูโง่ก็คือ คนทุกคนในโลกที่กำลัง,งโง่แล้วก็หลงหลายในวัตถุนิยมทีนี้ถนา้ถามว่าจะให้ชอบอะไรก็อยากจะตอบว่าให้ชอบธรรมนิยมไม่หลงวัตถุนิยมและไม่หลงจิตตะนิยมด้วยไม่วัตถุอย่างเดียวไม่จิตอย่างเดียว จิตอย่างเดียวก็หลงไหลเพ้อเจอ้อเกินขอบเขตไปได้เหมือนกันเราไม่หลงไหลวัตถุเราไม่หลงไหลจิตแต่เราพอใจในความถูกต้องระหว่างวัตถุก,กับจิตรวมกันนี่เรียกว่าธรรมนิยมเอาวัตถุก,กับจิตมาทำหน้าที่ของตัวในถูกต้องอย่างเหมาะสมพอใจในความเหมาะสมหรือความถูกต้อง ยึดถือว่าเป็นหลักที่ความถูกต้องอคำว่าถูกต้องนั่นไม่ใช่ถูกต้องของกิเลสถ้าถูกต้องของกิเลสก็เลวร้ายต่อไปอีกแหละต้องถูกต้องของธรรมะถ้าจะถือเป็นหลักความถูกต้องคืออะไรก็ถือเป็นหลักได้เลยว่าถูกต้องนั่นคือไม่ทําอันตรายแก่ใครๆไม่ทําอันตรายตนเองไม่ทําอันตรายผู้อื่น แล้วกลับมีประโยชน์แก่ตนเองและมีประโยชน์แก่ผู้อื่นนี่คือบทนิยามของคำว่าถูกต้อง <c oughs> ถ้าถูกต้องต้องเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นไม่เป็นอันตรายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นนี่คือความถูกต้องที่แท้จริงส่วนความถูกต้องที่เขาว่าว่าการอ้างหลักจิตวิทยาอ้างหลักตรรกวิทยาอ้างหลักปรัชญาดูเป็นความเพอ้อเจอ้อ มความถูกต้องมีความหมายเพ้อเจอดิ้นได้ไม่แน่นอนที่ชัดเจนลงไปตายตัวก็คือถูกต้องเพราะพิสูจน์ให้เห็นความมีประโยชน์แก่ทุกฝ่ายและพิสูจน์ให้เห็นความไม่เป็นโทษเป็นอันตรายแก่ทุกฝ่ายนี่คือความถูกต้องความถูกต้องระหว่างวัตถุก,กับจิต ก็คือไม่ทำอันตรายแก่ใครมีแต่ให้ประโยชน์ให้อานิสงส์โดยส่วนเดียวคนเราต้องมีร่างกายคือวัตถุ <c oughs> คนเราต้องมีจิต <c oughs> ซึ่งสิงอยู่ในร่างกายมันทำงานร่วมกันจิตก็เป็นที่ตั้งแม่ของกิเลสตัณหาได้ถ้าทำผิดจิตก็เป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาอันจิตจะทำผิดได้ ถ้าร่างกายไปตามหน้าของจิตที่ผิดก็พลอยทําผิดได้ถ้าร่างกายไปตามหน้าของจิตที่ถูกต้องมันก็พลอยถูกต้องได้เราจึงเล็งเอาความถูกต้องของร่างกายกับจิตรวมกันดังนั้นเราจึงไม่เป็นวัตถุนิยมบูชาวัตถุและเราก็ไม่เป็นจิตตนิยมบูชาจิตแต่เพียงอย่างเดียวหลับหูหลับตาไป เราจจำการชัดลงไปว่ากายก็ถูกต้องจิตก็ถูกต้องมารวมกันเป็นสิ่งหนึ่งแล้วคือธรรมะเราจึงมีธรรมนิยมรู้จักความพอดีความถูกต้องของสิ่งเหล่านี้พุทธศาสนานั้นมีลักษณะเป็นธรรมนิยมไม่ใช่วัตถุนิยมนั่นแน่นอนพุทธศาสนาเป็นวัตถุนิยมไม่ได้ แต่พุทธศาสนาก็เป็นจิต,ตนิยมอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าจิตมันอยู่ตามลําพังโดยไม่มีกายนั้นไม่ได้อย่าหลับตาพูดว่าจะลําพังจิตอย่างเดียวมันจะอยู่ได้หรือเอาเรื่องจิตเป็นหลักอย่างเดียวมันจะอยู่ได้มันไม่ได้มันต้องอยู่ด้วยกันกับกายท่านกายกับจิตร่วมกันแล้วมีความถูกต้องนั่นแหละจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กันตามหลักของสพุทธศาสนาแล้วทางวัตถุไม่เฟอ้อวัตถุไม่ขาดแคลนทางจิตก็ไม่เฟอ้อทางจิตก็ไม่ขาดแคลนเรารู้จักอันตรายหของวัตถุอย่างรู้ว่าหน้าแมวเป็นหน้าแมวหน้าไก่เป็นหน้าไก่ไม่เป็นลูกหนูโง่ รู้จักคุณของธรรมะที่จะต้องเอามาควบคุมกายและจิตให้วัตถุหรือกายและจิตเนี่ยอยู่ใต้ความควบค,คุมของธรรมะเรา <c oughs> เลิกเป็นลูกหนูโง่ที่เป็นมานานแล้วโดยไม่รู้สึกตัว เราอย่าลุงหลายก้าวหน้าให้มันมากเกินไปถ้าก้าวหน้าก็ขอให้ก้าวหน้าที่เฉลียวฉลาดฉนนว่าก่อนนี้เราไม่มีวิทยุฟังไม่มีทีวีสีดูท่านมีวิทยุมีทีวีรับใช้เพื่อส่งเสริมิเลสมมันก็เป็นเรื่องผิดหนักขึ้นไปอีกไม่มีซะดีกว่า ถ้าเรามีแล้วก็ใช้มันถูกต้องคือเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอันเป็นศัตรูของมนุษย์ดังนั้นคอยใช้วัตถุที่ก้าวหน้าที่มีประสิทธิภาพมากมากเช่นทีวีเช่นวิทยุเห <c oughs> ล่านี้ให้เป็นไปเพื่อส่งเสริมมนุษย์ให้เอาชนะสิ่งที่เรียกว่ากิเลสอันเป็นศัตรูของมนุษย์ให้ได้แล้วก็จะอยู่อย่างสมกับที่เป็นมนุษย์ เวลาหมดแล้วขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะหยุดเป็นลูกหนูโง่ไม่หลงบูชาวัตถุนิยมมาบูชาธรรมนิยมคือความถูกต้องของกายและจิตถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วอยู่เย็นเป็นสุขทุกทิพาราตีการเทิน thank you